ทุกคน ทุกคน นั่น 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 ไม่รู้มันเจอผมหรือยัง แต่ว่ามัน ข้างหลังมันมีเด็กหนึ่งคนทุกคน เด็กใส่กางเกงสีดำทุกคน ไปดีกว่า เฮ้ย ไอหมอผี มันจุดธูปพร้อมทุกคน จุดธูปผมอะ มึงปล่อย เฮ้ย มา มา เอาหิน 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 มา มา เฮ้ย ต้น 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 เฮ้ย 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 นี่ เฮ้ย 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 มีนะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านกันเลยนะครับทุกคน วันนี้ทุกคนผมจะพาทุกคนนะฮะกลับมาที่เหมืองทรายร้างหรือว่าบ่อทรายร้างทุกคนนะ ผมอะเคยมาตามล่าไอหมอผีสมิงที่นี่กับเล็กนะทุกคนนะ แล้วก็เคยพาน้องต้นไม้มาด้วยทุกคนนะ ซึ่งจุดนี้ผมมาได้สองหรือสามครั้งแล้ว ไม่เคยจับตัวมันได้สักทีนะทุกคน แล้วก็คิดว่ามันอาจจะทำพิธีกรรมต่างๆที่นี่ทุกคน ซึ่งผมเคยเจอครั้งหนึ่งมันกำลังขุดร่าง เป็นพวกเศษกระดูกทุกคนนะ เศษกระดูกที่มันขุดออกมาจากใต้เหมืองทรายตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เคยมีประวัติคนเสียชีวิตมากพอสมควร เพราะว่าเป็นเหมืองทรายที่พวกใช้แรงงานทุกคนนะ มาทำงานแล้วก็เหมืองทรายถล่มทับ แล้วก็ขาดออกซิเจนเสียชีวิตที่นี่นะ แล้วก็เหมือนจะมีการแบบว่าขุดไม่พบ เพราะว่ามันเยอะพอสมควร มันสูงมาก มันลึกมาก ทำให้ตามหาร่างไม่เจอเมื่อหลายสิบปีก่อนทุกคนนะ ผมก็เลยคิดว่ามันใช้ตรงเนี้ยเป็นจุดที่มันทำพิธีต่างๆ แล้วก็ปลุกเสกของของมัน แล้วก็ทำการเหมือนแบบให้วิชาพวกไอ้สมิงต่างๆ ที่คอยรับใช้เป็นบริวารของมันทุกคนนะ โอเค แล้วก็ผมอะได้ยินข่าวมา มีคนเลี้ยงวัวที่ผมเจอวันก่อนที่จะโดนไอ้หมอผีสมิงอะขโมยวัวไปทำพิธีจะเอาเลือดวัว แต่ว่าผมไปช่วยทันนะ กับน้องต้นไม้อะไปช่วยไว้ทัน เขามาบอกผมว่า มีไอ้คนแบบว่าเหมือนหมอผีสมิงอะทุกคน เหมือนคนคนนั้นเลย คนที่เขาเจอวันก่อนอะ ลากตัวเด็กไปคนหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าเด็กคนนั้นอะเป็นลูกของมันหรือเปล่า ที่มันเคยตามเอาคืนกับผมกับเล็ก แล้วก็เคยตามเอาคืนที่ยายถุงดำ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเด็กคนเดียวกันหรือเปล่าที่ <coughs> มันพยายามจะจับตัวเพื่อถ่ายทอดวิชาให้เด็กคนนั้นหรือเปล่า น่าเป็นลูกมันทุกคนนะ โอเค ไม่ให้เสียเวลาดีกว่า รีบเข้าไปหาไอ้หมอผีสมิงแล้วก็ดูว่ามันจริงอย่างที่คนเลี้ยงวัวพูดหรือเปล่าทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีนะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ YouTube Facebook ให้เราสองคนทีนะทุกคน พี่แฝดพาไปเรื่อยนะ มีช่องสำรองพี่แฝด V2 แล้วก็ Facebook พี่แฝด V2 ทุกคนนะ ก็ฝากติดตามให้ทีทุกคน ไป ถ้าพร้อมแล้วไปหาไปตามล่าไอ้หมอผีกันทุกคนนะ โอเคทุกคน ไป เริ่มเดินทางกันแล้วทุกคนนะ ทุกคนนะ ทุกคน ถ้าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ดังๆ ไม่ต้องแปลกใจทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็น จุดที่แบบเสียงก้องเข้ามาทุกคนจริงๆทางมันอยู่ไกลพอสมควรนะหลายกิโลเลยแต่ว่าเสียงมอเตอร์ไซค์มันดังกว่าทุกคนนะ มันดังมากพี่ ก้องเข้ามา ดังลั่นเลยทุกคน ไม่รู้ว่าที่ คนเลี้ยงวัวบอกผมมา จริงหรือเปล่านะที่เจอ ไอหมอผีสมิงอะ ลากตัวเด็กมาคนหนึ่งจับตัวเด็กมาหนึ่งคน ผมสันนิษฐานในใจนะสันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นลูกของมันที่มัน แย่งคืนกลับมาจากยายถุงดำนะทุกคน ฟ้าครึ้มทุกคนนะดูฟ้ามืดมากพี่ ก่อนยังมืดมาก ขึ้นอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่า จะเจอมันหรือเปล่าทุกคนนะที่ คนเลี้ยงวัวแต่ว่าคนเลี้ยงวัววิ่งมาบอกผม เมื่อ15 นาทีที่ผ่านมาทุกคนผมก็วิ่งเข้ามาทุกคนนะ วิ่งเข้ามานี่เลยมาคนเดียวทุกคนนะ พกมีดอาคมมาพกหนังสติ๊กติดตัวมาพร้อมทุกคนนะ ถ้ามีดไม่ทันก็ใช้หนังสติ๊กนะทุกคนนะยิงให้กระจายพี่ วันนี้วันศุกร์พี่มีนักท่องเที่ยวแบบขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวกันเยอะมาก เสียงอาจจะก้องเลยทุกคนนะ ว่าเราผมมีข่าวดีคือ ผมได้เห็น คุณลุงเลี้ยงผีอะทำการปิดชีพของไอ้สมิงพาไปหนึ่งตัวแล้วคนนะ ซึ่งเป็น ข่าวดีของเราหลายคนที่ คุณลุงสามารถปิดชีพมันได้ เหมือนคุณลุงมีวิชาแก่งกล้ามากทุกคนนะไม่กลัวทุกคนนะ เอามันจนแบบว่าอยู่หมัดแล้วก็ คาที่นะทุกคนนะ พยายามเก็บหินไว้ใช้นะ เจออะไรเกิดขึ้นจะ มีอาวุธพร้อมในการ สู้มันทุกคนนะ ถือว่าได้ผลดีมากทุกคนน้องตั้มเอาหนังสติ๊กไปยิง สมิงแก่ที่ห้างทุกคนโหถือว่าเป็นผลดีมาก ระยะห่างแบบได้หมดทุกคนนะ ไม่ต้องเข้าไปชิดตัว ยิงไปถอยไปก็ได้ทุกคนนะ เดินตามทางนี้ไปก่อน เส้นทางมีหลายเส้นทางมากไม่รู้ทางนี้ไปไหนต่อทุกคน ขึ้นไปดูสักหน่อยไหมมันคืออะไร สงสัยเหมือนกันอาจจะเป็นจุดที่มันทำพิธีหรือเปล่า ซึ่งคนเลี้ยงวัวก็ไม่กล้ามาเลี้ยงวัวอีกเลยทุกคนนะ เพราะว่า กลัวจะโดนขโมยวัวไปทุกคนนะแล้วก็อีกอย่าง อันตรายเพราะว่าไอ้คนเล่นของมันมีวิชาอาคมมันสามารถทำให้ นี่ไง สะกดจิตหรืออะไรได้ทุกคนนะ ไม่น่าจะมีอะไรทุกคนตรงนี้มันจะเป็นแค่ป่ารกๆนะ ไปกันต่อทุกคน เดินตรงที่เหมืองทรายกัน ผมค่อยเดินไประวังไปนะพี่ รังนกเยอะมากทุกคน พยายามระวังกลัวจะเอาบริวารพวกสมิงมาช่วยมันทุกคนนะ ทุกคนนะวันก่อน บึงนี้ทุกคนเป็นบึงผักตบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ มี คนเลี้ยงวัวมันเลี้ยงวัวแล้วก็โดน ไอ้สมิง ไอ้อาจารย์สมิงทุกคน เนี่ย มันทำการเลี้ยงวัวแล้วโดนอาจารย์สมิงนะทุกคนไอ้อาจารย์สมิงเนี่ย มันทำการดึงวัว เพื่อจะลากวัวไปขโมยไปทุกคนแต่ว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าผมเอาต้นไม้มาเจอก่อนทุกคนนะก็เลยทำการ ไล่มันนะมันก็วิ่งออกมาทุกคนนะ คนเลี้ยงวัวเขาก็จะยิงช่วยอีกทีนะ ตรงนี้ค่อนข้างจะเงียบเพราะว่าแทบจะไม่มีใครกล้าเข้ามาไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันนะเพราะว่ามัน อันตรายมากพี่ เฮ้ย เสียงใครหัวเราะปะ ไม่รู้เสียงมาจากทางไหนทุกคนเสียงลั่นเลยทุกคน มันมีการ ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหม เดี๋ยวผมหาซุ่มดูก่อนนะไม่รู้อยู่จุดไหนของเหมืองทรายนะ เสียงมาจากข้างหน้าหรือเปล่า มาที่สูงๆทุกคนเพื่อดูชัดๆนะ เพื่อมีอะไรแบบว่า มองเห็นได้แบบสูง ได้ยินไหม เสียงบอกให้ออกไป ออกไปทุกคน ไม่รู้เสียงโผล่จากไหนทุกคน บอกให้ออกไป ออกไป ทุกคน ผมจะตรงไปที่จุดที่ผมเคยเจอมันทำพิธีทุกคน ไป มาทุกคน บอกให้ออกไป ออกไป เดี๋ยววะ ต้องเดินมาทางนี้ทุกคน ถึงจะไปจุดที่มันทำพิธีได้ทุกคน เสียงเหมือนเสียงบริวารมันหรือเปล่า บอกให้ออกไป ออกไป แต่ผมยังไม่เจอตัวนะ มันเป็นบริวารของมันทุกคน พี่ ผมมาถึงจุดที่ผมเคยเจอมันทำพิธีแล้ว ซึ่งวันก่อนพวกน้องเบสก็มากันนะ ไม่รู้ว่าเจออย่างผมหรือเปล่านะทุกคน ทุกคนเจอไหม ตรงนั้น ช่องนั้นทุกคน เจอช่องนี้ไหม ช่องนี้จะเป็นอุโมงค์โพรงๆเนี่ย เป็นโพรงเนี่ยทุกคนเจอ ผมซูมไปใกล้ละ จุดที่มันเคยทำพิธีทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทุกคน เสียงตรงไหนวะ เฮ้ย ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ข้างในเหรอ ในป่าเหรอ ตรงนี้ไม่มีอะไรทุกคน ตรงนี้ไม่มีสักอย่างนะ เฮ้ย ตรงนี้ผมไม่เจอร่องรอยอะไรนะทุกคนนะ ไม่มีแม้แต่รอยขุด แต่ว่าเจอเศษของประทัดลูกบอลทุกคนนะ มันใช้อะไรที่นี่หรือเปล่า มีเศษประทัดลูกบอลเกลื่อนพื้นทุกคนนะ เฮ้ย มีรอยเท้าเยอะมากเลยพี่ เจอไหม ไม่รู้รอยเท้าใครมากมายทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เสียงมาจากไหนทุกคน ป่า ทางนี้ทุกคนเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าหลังจากทางนี้มาหรือเปล่าเพราะว่าครั้งก่อน ผมมาแล้วต้นไม้ทุกคน สู้กับมันข้างบนทุกคนนะสู้มันบนพื้นเนี่ยแล้วมันก็วิ่งแบบนี้ทุกคน เฮ้ย ไหนวะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะ จะมาดูว่า คนเลี้ยงวัวบอกว่ามีเด็กที่มันจับตัวมา เป็นคนเดียวกันกับ ลูกของมันหรือเปล่า เฮ้ย เสียงมันยังไงวะ มาจากไหนวะทุกคน ยังไม่รู้ป่าไปทางไหนทุกคนนะแต่ทางเดินยาวไม่รู้มันจะเชื่อมไปทางไหน ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงไปคนเดียว ผมมากลางคืนทุกคนมันใช้บริวารมาพวกผีเด็กทุกคนมา ตามมาให้มันเล่นงานพวกเราทุกคนนะ เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่มันทำพิธี แล้วตรงนี้เป็นจุดที่มันขุดร่างขึ้นมาหนึ่งร่างทุกคน เห็นโพรงนี้โพรงนี้มีรากไม้อยู่ ตรงนั้นคือจุดที่มันขุดขึ้นมาทุกคน เห็นเต็มสองตาพี่ ผมกำลังหา เสียงที่ดังออกมาเมื่อกี้อยู่นะ ไม่รู้เสียงมาจากไหน ผมพยายาม เงียบแล้วก็ รอดู สถานการณ์นะ พยายามจับเสียงออกมาจากไหนกันแน่ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน นั่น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  ไม่รู้มันเจอผมหรือยังแต่ว่ามัน ข้างหลังมันมีเด็กหนึ่งคนทุกคน เด็กใส่กางเกงสีดำทุกคน คนเจอไหม มันทำอะไรวะมันเอาใบไม้อะไรวะ ทำพิธีสักอย่างทุกคนเจอไหม มันย้ายไปทำพิธีจุดตรงนั้นทุกคนเจอไหมตรงจุดนั้นทุกคนเป็นก็เป็นจุดที่เป็นหลุมโพรงเหมือนกันนะ มันไม่ทำตรงนี้หรอ มันย้ายจุดแล้วทุกคน ยังไม่เจอผม ผมแอบหลังพุ่มไม้หนึ่งพุ่มไม้คนนะ เหมือนจะเป็นเด็กหนึ่งคนตามหลังไปทุกคน ผมไปขัดขวาง ต้องไปขัดขวางทุกคน ต้องไปขัดขวางการทำพิธีมัน ไม่ให้มันทำสำเร็จทุกคน ไปขัดขวางมันทุกคน เฮ้ย ขัดขวาง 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 มีดพร้อมทุกคน มีดพร้อม ผมว่าตอนนี้เอาหนังสติ๊กดีกว่า เฮ้ย ไอหมอผี มึงทำอะไรเด็กวะ ทุกคน มันจุดธูปพร้อมทุกคน จุดธูปผมอะ มึงปล่อย มึงปล่อยเด็ก ผมไม่กล้าเสี่ยงยิงเพราะเดี๋ยวโดนเด็กทุกคนนะ เอาขู่ไว้ก่อน เอาขู่ไว้ก่อน มึงปล่อยเด็กเลย มึงปล่อยเด็ก มึงปล่อยเด็กเลย มึงปล่อยเด็ก มึงไม่ปล่อยกูยิงนะ โดน โดนพี่ โดน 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 เฮ้ย แต่มันไม่เจ็บเลยทุกคน มันไม่เจ็บเลยพี่ มันไม่เจ็บเลย มึงอย่าเข้ามา ทุกคน เด็กแบบนิ่งไปแล้วทุกคน เฮ้ย มา มา เอาหิน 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 รอกูแป๊บนึง ทุกคน ผมขัดขวางมันไม่ให้มันทำพิธีแล้วทุกคนนะ รอ รอ เฮ้ย โดน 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 มันต้องมีรู้สึกเจ็บบ้างแหละทุกคนนะ มึงเข้ามา มึงเข้ามา ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวมันใช้มีดนะทุกคนนะ มีดจ้วงเข้าไปนะทุกคนนะ เฮ้ย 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 นี่ เฮ้ย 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 มีดมา มา เฮ้ย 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 เด็กอยู่ไหนวะ ไอ้หนู
ไปไม่ได้
ไอ้หนู
ไปไม่ได้
ไอ้หนู
มันไม่ไปกับมึงหรอก
ไอ้หนู เฮ้ย หนู หนู ไป ลุกขึ้น ไอ้หนู เฮ้ย ไม่ลุกวะ ลุกดิ เฮ้ย ลุกดิ
มันไม่ไป
มึงเข้ามา
กูแล้ว
มึงเข้ามา เข้ามา มา เด็กไม่ลุกว่ะเนี่ยมันโดนสะกดจิตไว้ทุกคน มันโดนสะกดจิตไว้พี่
มึงไปไม่ได้มึงไปไม่ได้
เข้าไปจะมีเสื้อ เข้าไปมีเสื้อแจ๊ะ เนี่ยชี คน เด็กไม่ลุกทุกคนเด็กไม่ลุกขึ้น เฮ้ย ติ๊กเอามันไม่อยู่ทุกคนนะ ติ๊กเอามันไม่อยู่ เมื่อกี้มันจะกระโดดกระโจนใส่ผมทุกคนแล้วผมก็ ถีบมันออกไปนะทุกคนนะ เกือบโดนมันฟันเหมือนกันทุกคนนะผมถีบมันก่อนนะพี่ๆเมื่อกี้ หนูลุกขึ้นไอ้หนู เฮ้ยลุกขึ้น
มันฟังกูคนเดียว
ไอ้หนู ลุกขึ้นดิ เฮ้ยเด็กเหมือนเด็ก โดนของใส่ทุกคนเหมือนแบบลอยทุกคนนะเหมือนแบบสติหลุดลอยมาทุกคนนะ ไอ้หนู ไม่รู้วะไอ้หนูลุกขึ้น แม่งเอ้ย มาคนเดียวด้วยทุกคน เข้ามา ไอ้หนูผมพยายามล่อออกมาให้เด็กมันหนีมึงตามกูมามึงตามกูมา ตามมาเลยตามมาเลยตามมา
แทงกูไม่เข้าหรอก
หมอผมใจเขาไม่เข้าทุกคนนะ
ระวังหมอผีก็เลี้ยงไว้ให้ดี
คนมันขู่มันบอกว่าระวังหมอผี หมอผีที่เลี้ยงที่คุณลุงที่เลี้ยงผีทุกคนนะต้องบอกระวังให้ดีนะ
ระวังไว้ให้ดี
บริวารมึงอะโดนคุณลุงอะฆ่าไปหนึ่งตัวแล้วมึงรู้ตัวปะ ที่หญิงพระมึงอะเสร็จคุณลุงหมอผีคุณลุงเลี้ยงผีแล้ว
กูรู้ กูเห็น ระวังไว้ให้ดี
ยิงหนังติ๊กอะ โดนเลยพี่โดนใช่ไหมผมยิงหนังติ๊กอะ มาดิไอเด็กน้อยหนี ไอ้หนู เฮ้ยเด็กคนไม่หนีวะ
มันฟังกูคนเดียว
เฮ้ย มา ไอ้หนูหนีไอ้หนู มา คน สู้นะไม่สู้ไม่ได้ทุกคนนะ ไอ้หนูหนีไปดิวะ โอ้มันฟังไทยรู้เรื่องบอกว่าไอ้ห่านะแม่ง มาครับมาครับมีดมาครับมีดมาครับมีด มันไปยังวะมันไปยังวะไอ้คนนั้นน่ะ ไอ้หนู หนูวะ หนู หนีไป เฮ้ยไอ้หนูลุกขึ้นหนีแล้ว เร็วมาไอ้หนูลุกขึ้นเร็วขึ้นมามานี่ เฮ้ย ฟังผมฟังผมฟังผม เฮ้ย เฮ้ย เด็กไม่หนีทุกคน มันโดนสะกดมันเล่นแบบเล่นของใส่ทุกคน มันนิ่งแล้วพี่มันนิ่งแล้ว พี่เอาเด็กมา เอาเด็กมา ทุกคนเด็กหนีแล้วทุกเด็กวิ่งแล้วทุกคนแต่ว่า เหมือนมันสะกดจิตเด็กไว้ทุกคน เฮ้ย โอ้ยวะ คนมันไล่ผมไล่ผม
เฮ้ย
เฮ้ยล้มล้มล้มพี่ล้ม
กูอยากทำ กูอยากทำมึง
เฮ้ยจะไปไหนวะไอ้โน่ ไอ้วะ เฮ้ยคนเด็กเด็กเด็กไปแล้วคนเด็กไปแล้ว มึงปล่อยเด็กมาได้เปล่าวะเฮ้ย ปล่อยเด็กมาได้เปล่า
กูอยากทำมึง
ไป มามา มา เด็กไปไหนวะ คนผมจะช่วยเด็กแต่ว่าเด็กมันไม่ตามผมมาทุกคน พี่เด็กมันไม่ตามมาผมทำอะไรไม่ได้ทุกคนนะ ผมดึงตัวขึ้นมาไม่ขึ้นมาทุกคนผมงงกับเด็กคนนี้มากไม่รู้โดนสะกดจิตไว้หรือเปล่าทุกคน มันแอบดูผมนะมันกลัวผมมันตามไปทุกคนจะเด็กไหมจะเด็กไหมจะเด็กไหมนะ เหมือนยืนดูเหมือนแบบว่า ไม่ใช่เด็กปกติแล้วทุกคนนะ มันไม่ใช่เด็กปกติแล้วทุกคน
ไปไกล
เมื่อกี้มันเหมือนทำพิธีกรรมทุกคน มันจะเอาเมื่อกี้เห็นมันกำลังจะ เอาธูปจุดแล้วก็จะเอามีดกรีดข้อมือเด็กทุกคนผมเจอเมื่อกี้นะ เฮ้ย
ไป
คนไม่ได้ละ มันไม่ได้ทุกคน โอเค ผมไม่ได้สามารถเอาอยู่ทุกคนเพราะว่าเด็กก็ไม่ไปกับผม มันพยายาม มันสะกดจิตเด็กไว้ไม่ให้เด็กหนีทุกคนนะ กูมาแต่กูมาแน่มึงกูมา ไม่ไหวทุกคน ผมไปตามคนมาช่วยทุกคนนะ